คลิปที่แล้วนี่ทอดเปลือกกล้วยใช่ไหม
โคตรขม
คลิปนี้ทอดแตงโมนี่
เอาอีกแล้ว
หั่นแตงโมเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วก็เอาไปชุบซอสเอาไปทอดก่อนนะเสร็จแล้วปุ๊บเอามาคลุกแป้ง
อ่ะฮะ อืม อ่ะ
ไปคลุกเกล็ดขนมปังแล้วก็เอาไปทอดอีกอ่ะเดี๋ยวพี่ดูตอนหั่นออกมามันคล้ายๆเนื้ออันนี้ดูนะ
ลองเพราะว่าพี่ชอบกินเนื้ออยู่แล้ว
อ่ะ
โอเคไหม
ตรงเนี้ย
ตรงที่ พี่ตาเอียงที่ไหนใครก็รู้
เอาชิ้นนี้แล้วกันที่สวยงามอันนี้เอาไว้กิน
โอเค อ่ะ
อ่ะพี่โรยเกลือ
จะเอาเค็มมากเค็มน้อยอ่ะ
ก็ไม่ต้องเยอะมากอ่ะ พอแล้วก็ถูๆ
มันซึมเข้าไปเองนะ
ซับน้ำแตงโมออกให้มันแห้งหน่อยเสร็จแล้วปุ๊บเอาผสมนี่ซอสหอยนางรม
นี่มันคือวัตถุดิบสำหรับการหมักเนื้อที่ดีเลยเนี่ยโอเค
ใช่ไหม
โอ้ยังมี
นี่
บูดปะเนี่ย
คือซอสเหรอพี่
ใช่ซอสมะขามเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอาอันนี้ไปคลุกใช่
ซอส มือหนูเลยเอาคลุกเลยเหรอ เฮ้ย
คลุกแล้ว อ่ะ
ต่อไป ฟื
ขอล้างมือก่อน
ด เอาทอดก่อนรอบนึง
ใช่แล้วก็เอาไปชุบแป้ง
เอาไปชุบที่หลังเฮ้ย
กระเด็น
เชื่อมา เดี๋ยวเอง
โอ๊ย
โอ้
เฮ้ยหนูว่าพอแล้ว
แต่ฝั่งนี้เหลืองนะหนูเอาไหม
เออ
เอาสิ
ฝั่งนั้นอ่ะโอเคพอละ
แล้วหนูจะเอาซุปยังไงอ่ะถ้าร้อนอ่ะ
อ่ะ
โอเค
ปึ๊บ
อันนี้คืออะไรพี่แป้ง
นี่คือแป้งใช่แล้วก็ชุบแป้ง
ชุบปึ๊บพลิกพับพุบปึ๊บฮึบชับฮึบเฮ้ยปึ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรวะเนี่ย
นี้แล้วก็ไปชุบเกล็ดขนมปัง
มาเขาให้
นี่
พิถีพิถันวันเนี้ย
แบบนี้เราเอาหมุนได้ไหมหมุนได้ไหม
หนึ่งนะ
มึงได้ไหม
ไม่ใช่หมุน
อะไรครับเนี่ย
แตงโม อ่ะทีนี้พี่ใส่น้ำมันเลย
เอากระทะเดิมได้ใช่ไหมหนู
ใช่กระทะเดิมแต่ว่าขอน้ำมันท่วมเลย
มา
แตงโมทอดของเรา
เฮ้ย เอาละฮะ ปกติจะรอให้มันร้อนนะครับแต่อันนี้ถ้ารอให้มันร้อนกลัวมันไหม้ก็เลยก็ร้อนนะไม่ใช่ไม่ร้อนเลย
ใช่
ว้าว
ดูดิทุกคน
นี่คือแตงโมทอด
เหลืองสวยมาก
เฮ้ย
โคตรสวยนี่ลองฟังเสียงทุกคน แกลก
คือ
แกลก
แกรกคือ
เห็นเวลาพวก
อ๋อ
เชฟต่างประเทศเขากรีดกัน
มันหมายความว่าอะไรอ่ะ
ก็แบบว่าเสียงมันจะดังกรอบแคลกแคลกอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่ขอดูฝั่งนี้หน่อย
กรอบอะไรเงี้ยเหรอ อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยมันอุ้ย
เฮ้ยมันเหมือนแซลมอนเหมือนอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
เฮ้ย เหมือนเนื้อเหมือนหนูว่าเหมือนเนื้อใช่
เหมือนแบบปลาทูน่าเหมือนเนื้อเหมือนอะไรเงี้ย อันนี้น้ำแตงโมหรือน้ำมันในแตงโมก็ไม่แน่ใจ
เคยกินสับปะรดทอดไหม
ไม่เคย
แน่อย่าแนะนำ
มีไหม
มีขายด้วย
จริงเหรอสับปะรดทอดอะนะ
จริงใช่
แถวไหน เอานี้เหรอพี่คนละครึ่งกันนี่นะ
เอาลองคนละครึ่งมา เฮ้ย
แต่แปลกๆนะ
แต่ก็ ยังไง
ก็ไม่แย่นะแต่ก็ไม่ควรทำหรอก
กินแบบเดิมมาดีละ
เจอกันคลิปหน้า let's go.